อีหลาจะพาไปกินของแสลงก่อนนอนเด้อจ้าเป็นอย่างตังเอิญของแสลงไว้ตีมากินสมแล้วก็กินสมก่อนนอนแล้วมันก็จะท้องเสียเด้อจ้า มื้อนี้อีหลาได้หยัง อีหลาได้บักองุ่นแม่มดเด้อบักองุ่นแม่มดอ่ะ ลังลูกมันก็จะหวานลังลูกมันก็จะสมเด้อจ้าอีหลาก็เลยสิเอามากินกับสมเอ้ยแมนเอามากินกับแจ่ว <laughs> อันนี้ภาษากลางเขาเอิ่นว่าเสาวรส ภาษาอีสานเขาเอิ่นว่าหยังก็จ้าแม่นบักกระโทกโลกบ่ โอ้ยอีหลาก็เป็นคนอีสานนี่แหละจ้าอีหลา กะจำบ่ค่อยได้เนอกจากว่าเขาเอิ่นว่าหยัง หัวแต่ว่าเขาเอิ่นว่าเสาวรส เด้อ อุ้ยหน่วยบักแงงเด้ ปอกเบิ้ง โอ้โอ้โอ้น้ำมันเฮียน้ำมันเฮียน้ำมันเฮีย อืมก็เป็นตาแซ่บแท้จ้าเบิ้งเปิดเบิ้งเปิดเบิ้ง ว้าว เหลืองอุยหุยอยู่แหม เนื้อมันคือแน่นแท้จ้าดมบ้างไหม ขออนุญาตดมด้วยจ้าบ่ได้บ่ได้แบบว่า ตีกินเด้อเธอฉันกับแบบว่า บ่ได้กินโดนเติบแล้วนะจ้า